ตอนนี้ใครจะมาเข้า Impact เมืองทองธานีสบายแล้วล่ะค่ะไฟฟ้าสีชมพูส่วนต่อขยายให้บริการแล้ว
รถ เปิด
ช่วงนี้อ่ะยังนั่งฟรีอยู่ จะเข้าไปที่ Impact เราต้องมาลงที่สถานีเมืองทองธานีก่อน ออกประตูรถไฟฟ้ามาก็จะเห็นป้ายบอกทางลงไปชั้นล่างมาถึงเที่ยงพอดีเลย ตรงนี้จะเป็นสถานีเชื่อมต่อเข้าเมืองทองธานี เดินลงมาที่ชั้นล่าง เดินตามป้ายบอกทางขึ้นบันไดเลื่อนไปทางประตูสาม ก็ไปตามป้ายเนี่ยค่ะ มีเจ้าหน้าที่บอกทาง เออรถมาพอดีเลยค่ะไปรีบขึ้น <laughs> ต้องรีบๆหน่อยเดี๋ยวจะรอนานกว่าจะไปทีตั้งสิบนาที ตอนนี้ที่เมืองทองธานีเขาจัดงานไทเฟกโอ้โห คนล้นหลาม เมื่อวานเรามาใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงแน่บ้านเราอยู่แค่รามอินทรากมสี่จริงๆมาแค่ยี่สิบนาทีก็ถึงแต่เมื่อวานใช้เวลาตั้งเกือบสองชั่วโมงรถติดมาก งานไทเฟกเนี่ยจัดทีไรคนเยอะทุกปีเลยล่ะค่ะ <laughs> เราก็มาทุกปีเหมือนกัน เมื่อวานเอารถมาเข็ดวันนี้เลยมาใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีชมพูสบายเลยโอ้ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวลงก่อน จากสถานีเมืองทองธานีก็มาสถานีหนึ่งก็ถึงแล้วค่ะ Impact เมืองทองธานีลงสถานีเนี้ย มารถไฟฟ้าโอ้สบายกว่าเมื่อวานเยอะเลยค่ะ รถไม่ติด มาเดินเล่นไม่ได้ซื้อของอะไรพลุงพลังมารถไฟฟ้าเนี่ยสะดวกสุดจากชานชาลาเดินลงมาหนึ่งชั้นเนี่ยค่ะ พามาดูวิวงานไทเฟกเขาจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมป้ายเข้า Impact โอ้โห เขียนไว้ตัวเบ้อเริ่มเลยค่ะ เดินไปตามทางตามเนี้ย ทางเชื่อมเข้า Challenger นี่มีเป็นห้องแอร์นะคะ เดินแล้วเย็นสบายไม่ร้อน ตัดภาพมาขากลับเลย นี่ก็สามโมงสามสิบห้าโอ้เดินไปสามชั่วโมงกว่า โอ้วันนี้เดินได้นิดเดียวก็เหนื่อยแล้วล่ะค่ะ ไม่ไหวขอกลับบ้านก่อนละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ พรุ่งนี้มาจะไปเดินฝั่ง Impact ยังไม่ได้เดินเลยอ้ารถมาพอดีเลยขอกลับบ้านไปพักผ่อนก่อนละค่ะ โอ้โห ขาลากมากวันนี้